สวัสดีครับผมนะขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Magic Superbike ครับผมวันนี้ครับ เมียใช้ไปซื้อของที่แมคโครนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาลอง R15 กันนะครับผมตัวนี้เป็น R15 ตัวใหม่นะ New Yamaha R15 นะครับผม
Okay.
เดี๋ยวเรามาดูรอบๆคันนึงก่อนนะครับผม R15 นะครับผมส่วนตรงนั้นคือสกูปปี้ที่สตาร์ทไม่ติดนี่เข็นเข็นมาตรงนี้ ติดไหมกดรัวๆชน R15 ปั้งล่วง มาเดี๋ยวตาเท้าให้รถพังแล้ว รถแม่งแรงเกิน
Nope.
นั่นไป โอเค เดี๋ยวเราจะไปกันเส้นไหนตัดใหม่ปะ หรือหนุนใหญ่ เดี๋ยวเราไปแมคโครกันนะครับ โอเค ต้องไหว้ก่อนเล็กน้อย ไม่ได้ขับทรงสปอร์ตมานานแล้วเนี่ย ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับแล้วก็ไม่ได้ขับทรงทรงสปอร์ตเลยนะ ปกติเคยขับสามร้อยนะครับขับตัวพันวันนี้เรามาขับ R15 กันลองดูครับว่าเป็นไง
Okay.
โอ้ R15 ก็แรงเหมือนกันนะครับเนี่ย พอขับสกูปปี้แล้วลองมาขับ R15 ก็เฮ้ยแม่งใช้ได้อยู่นะ เดี๋ยวรอน้องกันเดี๋ยวรอน้องกัน วันนี้เราใส่ท่อเดิมนะครับผม แซงเลยแซงเลย แซงไปแซงไป
Nope.
เฮ้ยเราตัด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  เฮ้ยเราตัด ตัดทุกเกียร์
Okay.
หนึ่งร้อยนะครับผมแป๊บเดียวนะ เชนเกียร์ได้ป่าวะ มีมี slipper clutch อยู่นะครับผม ไม่ได้ขับรถแบบไม่มีกระจกก็นานแล้วนะครับผม ทรงค่อนข้างจะก้มนะครับผม ก้มใช้ได้เลยนะครับ โอ้ก้มก้มก้ม ก้มชิบหายเลย แกสองอะ นี่สกูปปี้ วี เอส อาร์ สิบห้า เฮ้ยสกูปปี้แม่งต้นแรงว่ะ กูตามสกูปปี้ตัวเองไม่ทัน เดี๋ยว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 สกูปปี้นะสกูปปี้นะ อาร์ สิบห้า นะสกูปปี้สกูปปี้แม่งหมอบไปแล้วครับตอนนี้ อาร์ สิบห้า ตามไม่ทัน ผมแซงแล้วผมแซงแล้วแซงได้ว่ะ เดี๋ยววันนี้เราไปซื้อของกันนะที่แมคโคร เกียร์หกแล้ว เบรกก่อนครับเชนเกียร์ เชนเกียร์ ตอนนี้เกียร์สามครับผม เดี๋ยวเราไปแมคโครกันครับ มุดครับมุดมุดมุด อาร์สิบห้าโคตรก้มเลยครับเพื่อนๆทรงแม่งแบบสปอร์ตจ๋า อ่าตอนนี้ฮะติดไฟแดงครับผม จะมุดไงเนี่ย ลองนี้เลยแล้วกัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชบเฮ้ย เฮ้ยชบชบคันหน้าคันหน้าเบรกคันข้างหลังแม่งสิบล้อ เฮ้ยน็อตอาร์สิบห้าหลุด น็อตหลุดเพื่อน ไขน็อตก่อนขับไปไขน็อตไปฮะจังหวะนี้ น็อตหลุด นี่ฮะต่อเกียร์แบบเช็ดเกียร์แบบอะไรนะเข้าเกียร์แบบไม่ต้องกำคลัตช์ นี่เป็นไงฮะ นี่ฮะเกียร์หกฮะ ไขน็อตขับไปไขน็อตไป น็อตแม่งหลุดอะไรตอนนี้เนี่ยยันแค่ ออกซ้ายจังหวะนี้ครับ รถพ่วงครับรถพ่วง ขออนุญาตมุดนะจ๊ะ จังหวะนี้ครับเปิดไฟเข้าขวาเข้าขวาครับผม หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยนิดๆนะจะทรงแบบ หมอบอ่ะ ใครชอบสปอร์ตนะบอกเลยว่า อาร์ สิบห้า นี้แม่งโคตรเจ๋ง มันก็จะปวดปวดคอหน่อยนะ ถ้าแบบไม่ได้ขับสปอร์ตนานแล้วก็มาขับตรงสปอร์ตมันก็จะไม่เมื่อยคอนิดนึงนะครับเพื่อนๆ อ่าเฮ้ยแค่ ก้มชิบหายเลยจังหวะนี้เดี๋ยวเราเลี้ยวขวากันรถก็เยอะเกิน ไอ้เหี้ยรถก็มาเร็วเกินกูข้ามแล้วเย็บแค่ จังหวะนี้ครับกุปปี้บิดออกไปแล้วครับผม โอ้รอบตัดรอบตัด อาร์ สิบห้า รอบตัด เกียร์สองตัดครับ เกียร์สามตัดเท่าไหร่ ประมาณเก้าสิบเจ็ด เกียร์สี่ รถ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 เบรกเบรกเบรก เกียร์สี่ตัดไหม ตัดไหมเกียร์สี่ ยังไม่ตัดครับยังไม่ตัด เปิดไปเลี้ยวซ้ายฮะเข้าแมคโครครับตอนนี้ โอ้ อาร์ สิบห้า ก็แรงเหมือนกันนะครับเนี่ย มันก็ดึงๆอยู่นะมันก็แบบใช้ได้นะทรง โอเคเลย ไอ้เจ้าฮะ เจ๋วเจ๋ว จอดตรงนี้ได้จ้า อาร์สิบห้า ก็แรงเหมือนกันนะครับเนี่ย น่าอยู่นะพี่เดี๋ยวตามกุปปี้ไม่ทันต้นแม่งกุปปี้อย่างแรงกุปปี้แรงมากรอบต้นผมนี่ตามไม่ทันเลยครับโอเคนะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมเราก็ขับ อาร์สิบห้า มาที่แมคโครนะมาซื้อของนะครับผม ก็ไม่รู้จะถ่ายคลิปอะไรให้ดูนะก็วันนี้ก็คลิปนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับผมก็ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เป็นกำลังใจที่ใต้คลิปด้วยนะครับผมพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
เด็กก็รักเป็นไหมพี่เดียวเด็กคนนี้มันก็โตแล้วปะ อยากจะบอกเอาไว้และก็จำเอาไว้นะ นี่ไม่ใช่การปล้นแต่มาเป็นแฟนผมซะ เด็กก็รักเป็นไหมพี่เดียวเด็กคนนี้มันก็โตแล้วปะ